สวัสดีครับ FC สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยครับ มื้อนี้บ่าวแต้มก็ได้มาติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธเนาะครับเนาะ น้องพุทโธฝันแม่นครับ งวดนี้บ่ได้นั่งสมาธิครับว่าซั่น ฝันครับงวดนี้ ฝันว่าได้ไปทำบุญวัดหลวงปู่สวงครับ ไปติดแผ่นทองเพิ่นน่ะนะครับรูปปั้นเพิ่นเนาะครับเนาะ ส่วนเรื่องราวความฝันของน้องพุทโธสิเป็นตัวใดสิได้ตัวดีตัวเด็ดมาฝากพี่ฝากน้องบ่เนาะครับเนาะไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากน้องพุทโธนำกันเลยครับ สวัสดีครับน้องพุทโธ
สวัสดีครับ
น้องพุทโธเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ครับ ผมฝันว่าผมได้ไปกราบหลวงปู่สวงครับ
ไปกราบหลวงปู่สวงเนาะ
ครับ
ครับ
ผมก็ฝันว่าได้ย่างเข้าไปหาอยู่วัดเพิ่นนะครับ
อยู่วัดเพิ่นเลย
ครับ ก็ไปพ้อเพิ่นอยู่กุฏิเลยครับ
ครับ
ผมก็เข้าไปกราบเพิ่นครับ
โอ้ไปกราบเพิ่นอุสาธุสาธุครับ
ครับ ไปกราบเพิ่นแล้วเพิ่นก็นั่งคุยกับผมครับ
ครับนั่งคุยกับหลวงปู่เนาะ
ครับ
ครับโอ้
นั่งคุยกับผม เพิ่นก็บอกว่า เฮ็ดดีหลายครับ เพิ่นว่า เรียนหนังสือเก่งเก่งเพิ่นว่า
ครับ
เฮ็ดดีต่อไปครับ เพิ่นว่า
ครับทำดีต่อไป
ครับ แล้วเพิ่นก็อวยพรให้ผมครับ
ครับ
ในความฝัน
ครับผม
เสร็จแล้วก่อนที่ผมจะ จากลาเพิ่นไปครับ ผมก็ไปติดแผ่นทองครับ
ไปปิดแผ่นทองอยู่ไสล่ะครับน้องพุทโธ
ก็อยู่หม้องรูปปั้นครับ พระนะครับ
โอ้
อ๋อมองรูปปั้นเพิ่นเนาะ
รูปปั้นหลวงปู่สวงเนาะครับ
ครับ ครับ รูปปั้นหลวงปู่สวง
ครับ
แล้วก็ก่อนที่ผมติดแผ่นทองแล้วก็จุดธูปจุดหยัง แล้วผมก็ออกมา
ครับ
แล้วก่อนจะกลับผมก็ก้มลงไปฝ่าเท้าเพิ่นครับ
ครับ
ก้มกราบเพิ่น ผมก็เลยเห็นเป็นตัวเลขครับ
เห็นเป็นตัวเลขเลย
ครับ
อืม แต่หลวงปู่สวงนี่ได้นั่งคุยกันกับเพิ่นบ่ครับ
ครับ นั่งคุยกันกับเพิ่นอยู่
ครับเพิ่นเป็นแบบใดครับเป็นลักษณะใดครับ เพิ่นแต่งตัวแบบใดครับหลวงปู่สวงนี่
เพิ่นก็
เพิ่นใส่ชุดขาวหรือใส่ชุดคลุมสีเหลืองครับ
ชุดสีเหลืองครับ คลุม
ผ้าคลุมสีเหลืองเนาะ
ครับ
ครับ
ผ้าคลุมสีเหลือง
ครับ จั่งใดอีกครับบาดนี้
ก็ก้มกราบเพิ่นเห็นเป็นตัวเลขครับ
ครับ
แล้วก็ได้เลขมาครับ
โอ้ได้เลขมา
ครับ
ตัวไหนครับเลขตัวไหนครับ
เป็นเลขสามตัวครับ กับสองตัว
ครับ สามตัวกับสองตัวครับ
ครับ สองตัวก็93ครับ
93 2ตัว
93สองตัว
ครับ
ส่วนสามตัวก็821ครับ
821
ครับ 821
อืม ครับผม เอาบ่าวแต้มพารวยถามเบิ่งครับถามหยังอีกครับ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่น้องพุทโธ
ครับ ผมฝันเมื่อคืนครับ
โอ
อันนี้บ่ได้นั่งสมาธิ
้ครับ
บ่ได้นั่งครับ
อันนี้ฝันเนาะ
ครับ
ฝัน
อืมฝันว่าได้ไปทำบุญ
น้องพุทโธเห็นเลขเป็นสีหยังคะ
ก็ผมก็เห็นเป็นสีแดงครับ
เป็นสีแดง
สีแดง
ครับ
อืมครับครับผม
แดงแดงลางๆครับ
แดงสีแดงๆออกลางๆจักหน่อย
ครับ บางเทื่อก็แนมเห็นเป็นสีทองครับ
อืมลางเทื่อก็เป็นสีทอง
ครับ
สลับสีว่าซั่นซะครับ
ครับ
อืม
สีแดงลางเทื่อก็เป็นแดงๆลางๆลางเทื่อก็เป็นสีทองๆขึ้นมา
ครับ
เพราะว่าปิดแผ่นทองเนาะครับเนาะ
ครับ ปิดแผ่นทอง
โอ้สาธุสาธุครับ เอาลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับ FC
สาธุสาธุเด้อให้มีโชคมีลาภ
ครับแนวทาง
กับน้องพุทโธเนาะครับเนาะ
ครับ งวด
นี่เด้อครับตัวเลขของน้องพุทโธครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ครับ เลข 3 ตัวครับ 821 ครับ 821 แล้วก็มี 2 ตัวนำเลยครับ 93 ครับ 93 มักกะจัดคัดกระเบิงเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะสุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยนี่เด้อครับ สวัสดีครับ